โอ้ โอ้
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
ฉันว่าเขากรนอยู่อะ
ทำไงกันดีอะ
เขาเป็นพวกหลับง่ายนี่นาแต่ถ้าเรารอยังไงเขาก็ต้องตื่นอยู่แล้วน่ะ
พอละ
เฮ้ย
ฉันทนไม่ได้แล้วฉันทนร้อนไม่ไหวแล้ว
นี่เรารอแค่4 วิเอง
ฮะ ฮะ อะไรเนี่ย อุ๊ย
โอ้ยเงียบหน่อยเงียบหน่อยทุกคนเงียบหน่อยนั่งประจำที่ด้วย
อุ๊ย
สมาชิกสภาเมืองหน้าตาเด็กลงทุกวันนะหรือว่าฉันอาจจะแก่ขึ้นเองก็ได้
เปล่านะฮะนายกเรามาจากโรงเรียนฮะคุณครูหมึกดำส่งพวกเรามาที่นี่ฮะ
โอ้ยเพราะอะไรไม่ยอมทำการบ้านเหรอ
เปล่าค่ะเรามาเรื่องกีฬาโอลิมปิกค่ะเรื่องชุดกีฬาด้วย
ยังไม่ได้ข่าวเหรอปีนี้เราเลื่อนเวลาแข่งออกไป
ฮะทำไมฮะ
มีสถานการณ์ฉุกเฉินมุ่งหน้ามาทางชายหาดนี้